เช็คของก่อนว่ามีไม่มี จากนั้นเราก็จะแจ้งลูกค้าแล้วก็ลงมือทำเลยนะครับ ทำงานนั้นไม่ยากครับ แต่หาของยากกว่านะครับ วันนี้ช่างจันหาของให้ได้แล้ว ก็รอที่จะประกอบนะครับ อาการรถคันนี้ก็คือนะครับ เสียงดังนะครับ ดังกุ๊ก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 นะครับ เพราะว่าโช้คตัวนี้มันรั่วในระบบนะครับ อาการที่เสียงดังนะครับ ถ้าตกหลุมแล้วดังกุ๊กกุ๊ก2 ถึง 3 ครั้งนะครับ นั่นคืออาการโช้คนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุด มันดังก๊อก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 ไม่ใช่กุ๊กนะนี่คือดังก๊อกแล้ว อาการนี้คือเพลาขับนะครับ ถ้าวิ่งไปตามถนนดังกึกทีก็ดังก๊อกบางทีก็ดังกึกก๊อก แล้วแต่จังหวะนั่นคือลูกหมากล่าง นะครับ แต่เสียงนี้ วิเคราะห์มาแล้วว่าเกิดจากโช้คนะครับ FC นะใครที่อยากจะทำช่วงล่างมาที่ร้านจันทร์เซอร์วิสได้นะครับ ซึ่งโช้คตัวนี้สังเกตได้ง่ายครับ นี่ครับมันมีรอยซ่อมมาแล้วครับ นี่รอยซ่อมนะครับ ถ้าใครซื้อรถมือสองนะครับ ก็ลอง เอามือดึงนี่ขึ้นมาครับบางทีปิดอยู่ดึงขึ้นมาปุ๊บ แต่เห็นเลยว่ามันมีรอยซ่อม นะครับ แล้วก็ลองขับดูว่ามันดังไหมแต่ถ้ามันดังก็ต่อรองราคาเขาลงนิดนึงนะถ้าเราไปซื้อรถเจอแบบนี้ แต่ถ้ามันไม่ดังก็คือใช้ไปนะครับ แต่สักวันหนึ่งเดี๋ยวก็ดัง <laughs> นะแต่ทีนี้ช่างจันแก้ปัญหาให้พี่ด้วยการสั่งโช้คใหม่ให้เลยเอาแบบว่าใช้ดีๆ ใช้ยาวๆนะครับ นี่ครับ นี่ล้อหลังครับ เราก็ดูให้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ไม่ใช่ว่าจะดูแต่หน้าอย่างเดียวนะครับ ปัญหาของ FC ก็คืองานของเรานะครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องช่วงล่างดัง ช่วงล่างมีปัญหารถกินยางหรือว่า ลูกหมากรวมก็มาเลยมาที่นี่เลยนะครับนะอันนี้พี่มาจากไหนนะครับ
วิทยาครับ
มาจากอยุธยาครับ เมื่อเช้านี้อีก FC อันหนึ่งมาจากอุดรธานี
ครับ
มาเปลี่ยนยางโอตานิ มาจากอุดรเพื่อจะมาเปลี่ยนยางโอตานิ จริงๆโอตานิมีขายทุกที่ นะครับ แต่พี่ก็ว่าไหนๆก็ขึ้นมากรุงเทพแล้วก็มาหาช่างจันเลย
ครับ
นะครับอย่างคันนี้ก็มาทำช่วงล่าง ช่วงล่างนี่ถือว่าไม่ใช่ชุดใหญ่นะแค่พื้นๆถ้าไปดูคันนู้นครับ โอ้โห ช่วงล่างชุดใหญ่เลยครับทำทั้งหมดเลย นะครับ ช่วงล่างชุดใหญ่นี่ก็คือกลางๆนะครับ คันนี้นะครับ ก็วันนี้เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนเบ้าโช้คนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกันฝุ่นโช้คนะครับ คืออะไรที่เกี่ยวกับโช้คนั่นแหละนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปก็พวกเพลาขับพวกลูกมงลูกหมากค่อยว่ากันทีหลัง
ครับ
เอาทีละอย่างก่อน เอาเสียงดังกุ๊กกุ๊กให้มันหายก่อน ให้มันหายกวนใจก่อน นะท่านใดที่ เจอปัญหาเรื่องรถมีเสียงดังก็อย่าเพิ่งปล่อยไว้นะ มันมีผลเสียตามมาก็คือ การทรงตัวนะครับหรือวิ่งเบียไปมันแตกมันหักขึ้นมาไม่คุ้ม เคยเจอในคลิปหนึ่งไหมที่บอกว่าโช้คขาดโช้คหัก
ครับ
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้รถก็ ถ้าเจอเสียงดังอะไรไม่ดีก็รีบแก้ไขนะครับ ทางช่างจันก็สามารถดูแลให้ท่านได้เลยนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าของรถนะที่มาจาก
ครับผม
อยุธยา
ครับ
มาจากอยุธยาครับ ก็ติดตามมากี่ปีนะ
ก็ ชมไลฟ์บ่อยที
ครับ
มาไม่ถูก
มาไม่ถูกแต่เราก็
ปักหมุดไม่เป็นก็โทรถาม
ตัวถามทางนะครับ บอกทางมาเรื่อยๆนะครับ